แอลลี่เปิดใจรู้สึกท้อหลังถูกบูลลี่เรื่องหน้าตา กำลังเป็นวัยรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคสมัยนี้สำหรับน้องแอลลี่อชิรญานิติพน ลูกสาวคนสวยของคุณพ่ออ่ำอมรินทร์และแม่จอย ที่ต้องบอกเลยว่าความสามารถครบเครื่องทั้งสวยและเก่งขนาดนี้ จนเรียกได้ว่าเป็นไอดอลรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้ แต่ก็ไม่วายที่จะถูกโลกออนไลน์บูลลี่วิพากษ์วิจารณ์กันถึงประเด็นของน้อง โดยน้องแอลลี่ได้ออกมาเปิดใจให้กับสัมภาษณ์สื่อแล้วว่า เคยถูกบูลลี่จากโลกออนไลน์ ประสบการณ์ก็จะแตกต่างกัน ถ้าสำหรับหนูเรารู้ตัวเองดีที่สุด เวลาเราโดนอะไรที่คนอื่นพูดมันไม่จริง เราก็ต้องคุยกับคนที่สามารถคุยด้วยได้ ให้คุยกับเขา เหมือนเราต้องทำความเข้าใจค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกเดียวดาย อยากให้รู้ว่ามีคนคอย support อยู่ ตอนเด็กๆหนูรับไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพอผ่านอะไรมา หนูถามครอบครัว เขาก็จะบอกว่าเรารู้ตัวเองดีที่สุด ถ้าไม่จริงก็ไม่ต้องไปสนใจ อยู่บนโลกที่มีทั้งคนชอบและไม่ชอบค่ะ ก็รู้สึก fail บ้าง แต่ว่ามันคือเรื่องจริงที่เจอค่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่หนูรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เห็นคนส่งกำลังใจมาให้ แล้วหนูก็อ่านอยู่ตลอดค่ะ หนักสุดคือที่เจอออนไลน์จะเจอจากคนที่ไม่รู้เบื้องหลัง แล้วอาจจะเป็นแนวว่าไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมา แล้วบอกว่านี่แอลลี่ไม่ได้ทำอะไรมาเลยใช่ไหม ถึงได้แค่นี้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ หนูพยายามทำให้ดีขึ้น แล้วก็จะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าหนูสามารถพัฒนาขึ้นได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ